มานะครับนี่กุหลาบพันปี
ค่ะ กุหลาบพันปีนะคะอันนี้กุหลาบพันปี ดอกสีชมพูนะคะออกดอกตลอดปีนะคะ
490 บาท
ใช่อันนี้เป็นไม้ยืนต้นนะคะเนี่ย
ต้นจะสูงมากนะครับ
นะคะ ต้นจะสูงมากนี่ไงแม่ค้าซื้อมาให้ลูกค้าดูถ้าเขาต้นใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้แต่ว่านี่คือยังไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะมันจะสูงลงดินก็จะสูงแบบเหมือนเท่าต้นมะยมเลยนะพี่นะคะ
อยากได้ไปปลูกเนาะไหมคะเนาะ
สวย ใช่ลงดินก็สวยใส่กระถางก็สวยนะคะ เอาไว้เป็นไม้ประดับสวยงามนะคะแค่ใบเขาก็สวยแล้วเนาะนี่ดอกเขาจะเต็มเต็มเลยนะคะอันนี้คือดอกของเขานะคะที่ตุ้มๆนี่คือดอกของเขานะคะเนี่ยเต็มเลยนะคะนึกสภาพดูเนาะโอ้โหถ้าดอกเต็มสวยมาก
ดอกเต็มสวยเนาะใบก็สวยงามอยู่แล้วครับ
สวยมากเลยนะคะใช่นะคะแบบนี้จะอยู่ที่450 บาท490 ค่ะ
490 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้นะคะ
ได้มากี่กระถางไหมคะ
นี้ได้มา6กระถาง
หกกระถางนะครับ
6 กระถางนะคะ
กุหลาบพันปีนะครับ
กุหลาบพันปีนะคะแล้วก็จะมีไซส์ ที่เขาดัดมาให้แล้วดัดโคนเหรอเขาทำอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นไม้ดัดอ่ะเนี่ยเขาทำให้มันติดกันแบบนี้นะคะเหมือนต้นนั้นนะคะนี่
อ๋อ ถ้าติดกันอ่ะ
ใช่
ใบก็จะเยอะเนาะไหมคะเนาะ
ใบก็เยอะแล้วก็จะเหมือนเป็นต้นเดียวกันนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรใช่ใช่เหมือนบอนไซจะประมาณนั้นใช่ใช่นะคะ
เหมือนบอนไซเนาะ เหมือนบอนไซเพื่อน กี่บาทครับ
ค่ะอันนี้อยู่ที่590 บาท
590 บาทนะครับ
ใช่ค่ะนี่สวยนะคะนี่เหมือนจะได้สองสี
สวยงามมากครับ
ได้สีชมพูอ่อนๆนี้มาด้วยนะคะ
นี่ครับ
กุหลาบพันปีนะคะ
590 บาทนะครับ
590ค่ะ590นี่จะมีสองกระถาง
แม่ค้าได้มากี่กระถางครับ
ถ้าอันนี้ได้มาแค่2กระถาง
2 กระถางนะครับ
ใช่เพราะว่าค่อนข้างที่จะราคาสูงก็ไม่กล้าเอามาเยอะนะคะแบบนี้เนาะ
แต่เขาสวยงามเนาะแม่ค้าเนาะ
สวยค่ะเผื่อแบบลูกค้าชอบแบบนี้เป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะเนี่ยน่ารักมากนะคะ
นี่ครับ เป็นได้เลยครับเพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับ
กุหลาบพันปีใช่กุหลาบพันปี
สวยงามมาก
นะคะเนี่ยโตมาสวยมากนะคะ
มาต้นต่อไปครับ
สวยมากอ่ะต่อไปอันนี้ได้มาอยู่ประมาณ6-7กระถางนี่แหละแต่เมื่อเช้าเขามาเหมาไปเขาว่าเขาชอบ
โบตัน
โบตันนะคะ
นี่ครับ
โบตันเนาะนะคะอันนี้290 บาท
ดูดอกของเขาเพื่อนน้องไหมคะเนาะ
ดอกเต็มเลยนะคะใช่ใช่
เหมือนเอาอะไรมาปักไว้เลยครับ
ใช่ค่ะมัน สวยแบบธรรมชาติมากนะคะมันขึ้นโผล่ตามใบนะคะอันนี้โบตันนะคะ290 บาทส่งฟรีค่ะ
เหลือหนึ่งกระถาง
ใช่เขามาเหมาไปเมื่อเช้านะคะ
แม่ค้าเอามากี่กระถาง
เอามา6ประมาณ7กระถาง
เอามา 7เขามาซื้อหน้าร้านไป 6
นะคะ ใช่ เขาเอาไปแต่งร้านอาหารเขาเปิดร้านอาหารเขาก็เลยเอาไปวางไว้
สวยงามเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
กี่บาท
อันนี้290ค่ะ
290 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะโบตันเนาะนะคะอ่ะต่อไปอ่ะไหนแม่ค้าไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
โบตัน ต่อไปนะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้ได้มาแล้วนะคะใครที่รอต้นนี้อยู่เนาะนะคะ ได้มาใหญ่กว่ารอบที่แล้วด้วยนะคะ
ไอ้ตัวนี้ชอบใบเขาเนาะ
ใช่นะคะอันนี้ปะการังสายลุงชมพ
มันู นี่ครับมันบอกนิ่มๆเนาะไหมคะเนาะ
นะคะ สวยนะอันนี้ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะเด็ดปักชำเลยเหมือนคุณนายตื่นสายน่ะนะคะ
อ๋อนี่ซื้อไปคนละหนึ่งกระถางแล้วก็ไปขยายพันธุ์เนาะ
นี่ ใช่ค่ะเด็ด แล้วก็ไปชำขึ้นง่ายนี่เป็นไม้แดดนะคะ ถ้าอยู่แดดเขาก็จะสีชมพูจัดกว่านี้เนาะนะคะ
ปะการังสีชมพู
ใส่ใช่
กี่บาทครับ
250ค่ะ
250 บาทนะครับนี่ครับ
ค่ะ ได้มาแค่5กระถาง
สวยงามเนาะไหมคะเนาะ
สวยมากนะคะได้มาใหญ่กว่ารอบที่แล้วเนาะ
แตงโมนะครับเพื่อนๆ
อันนี้เปปเปอร์แตงโมนะคะอันนี้250 บาท
250 บาทนะครับ
ส่งฟรีให้กระถาง8 นิ้วเป็นฟอร์มกอเลยสวย
สวยงามหน่อย
นะคะ
เนี่ยใบเขาแบบชิดๆกันไล่เข้ามา
สวยนะนะคะเป็นไม้อวบน้ำนะคะอันนี้250 บาท
นี่ครับ 250 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะส่งฟรี
นี่นะครับ
สวยค่ะนี่
สวยงามมากครับ
ใช่นะคะ
มาต่อไป
อันนี้อะไรเนี่ยแก้ว
แก้วตัวผู้นะครับ
280ค่ะส่งฟรีให้
แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ
ค่ะ
280 บาทนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้นะคะ
ส่งฟรีนะครับ
ใช่ ปึ๊บอ่ะ
มาครับ
นี่เฟิร์นหางปลา
ตัวนี้ก็ขายดีเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะเฟิร์นหางปลา นะคะอันนี้เฟิร์นหางปลานะคะอันนี้280 บาทส่งฟรีค่ะ
280 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ขายหน้าร้านหมดแล้ว
ชื่ออะไร
<laughs> อันนี้บิโกเนีย บิโกเนีย
ดอกเขาสวยเนาะ
ใช่ค่ะแต่หมดไปแล้วแหละ
หมดไปแล้ว
นะคะใช่ไม่มาอีก <laughs> ไม่ได้เอามาอีกนะคะ
ก็เลยไม่ได้เอามา
นะคะต่อไปอ่ะได้มาใหม่นะคะ
ฝั่งนี้
หน้าวัวมีลายวากิวด้วยนะคะรอบนี้
ต้องมาทุกรอบใช่ไหมคะไอ้นาวัวนี่
ใช่ใช่ค่ะมาทุกรอบหน้าวัวมาทุกรอบนะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
มานี่ไอ้ลายเนี่ยสวยที่แม่ค้ายก
นี่เรียกว่าลายวากิว
นี่สวยมากเลย
ใช่นะคะ
น้องไหมคะเนาะ
ใช่สวยเนาะ
นี่มันเป็นแดงๆแล้วก็มีขาวๆเนาะ
ใช่สวยมากเลยนะคะอันนี้390
สวยจริงตัวนี้
บาท
อันนี้เพิ่งได้มาครั้งแรกนะเพื่อนๆใช่ไหมแม่ค้า
สวยมากลายนี้ครั้งที่แรกเนี่ยได้มาครั้งแรกก็แหละแต่ทีนี้มันลูกค้าต้องการแบบนี้เยอะ กว่าจะได้มาทุกรอบก็ไม่มีแต่รอบนี้ได้มาแล้ว
มันไม่ได้แบบลายแบบสีแบบนี้
นะคะ ใช่ไม่ได้มาทุกรอบใช่ค่ะส่วนมากจะได้สีแดงสีชมพูสีขาวมานะคะอันนี้เพิ่งได้
นี่ครับใครที่กำลังสะสมนะครับนี่
ค่ะ
เอาลายนี้ไปด้วยวากิวนี่
ลายวากิว นะคะ
กี่บาทไหมคะ
390 บาท
390 บาทส่งฟรีนะครับ
เนี่ยส่งฟรีให้นะคะสวยนะคะ
นี่นะครับ 390 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ390 บาทส่งฟรีนะคะอันนี้ก็จะสีม่วงพาสเทลเป็น หน้าวัวแคะ
ไอ้ตัวนี้ต้องมากับเขาตลอดเลยนะ
นี่ใหญ่มากเลยดอกอยู่ทนนะคะเนี่ย
ดอกเยอะมากไหมคะ
ดอกเยอะมากนะคะ390เหมือนกันค่ะ
390 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีอ่ะ ต่อไปชมพู
ชมพูนะครับ
ชมพู สีออกชมพูสีนมชมพูเลยนะคะ นี่ก็390เหมือนกันค่ะ
390 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรีนะคะอ่ะสีขาวบ้างอ่ะ สีขาวนี่สวยนะคะ390เหมือนกันค่ะ
สีขาว390 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อไปสีแดง
ใครที่มีแล้วเพื่อนๆ ไอ้ต้นนี้ก็สวยนั่นน่ะ แต่แดงเนี่ย
นี่แดงนี่ขายดีตลอด
มันแดงชัดมากเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
นี่สีแดง
คือแบบแดงแบบชัดมากเพื่อนๆนี่
ใช่ค่ะ สวยมาก
ใบเขาก็สวยอยู่แล้วเพื่อนๆนี่
นะคะ ใช่เนี่ยมันก็แตก
ใบของเขาครับ
เนี่ยโผล่ดอกมาอีกแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะตัวนี้
ดอกเขาเป็นสีเขียวสลับเหลืองเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ
กี่บาทไหมคะ
ค่ะอันนี้390เหมือนกันค่ะ
390 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่นะคะ
นะคะส่งกล้วยไม้ได้ไหมครับ
กล้วยไม้ส่งให้ลูกค้าแล้วก็ปลอดภัยนะคะแต่ทีนี้ต้นไม้ค่าต้นไม้มัน50 บาทแต่มันจะมีค่าขนส่งด้วยถ้าใครอยากได้ก็ลองมาคุยกับแม่ค้า
ลองคุยเลือกจำนวนเอาเนาะ
นะคะต้นละ 50 บาทใช่ใช่
ต้นไม้50 บาทไหนประมาณไหนไหมคะยกให้ดูหน่อย
<laughs>
เผื่อใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์จะมาเลือกซื้อที่ร้าน
ต้นไม้50 บาท
นี่นะครับถ้าใครอยากให้ส่งก็ลองคุยกับแม่ค้านะ เพราะต้นไม้
ติดกัน
ราคามันแค่ 50 บาทเพื่อน
มันถูก ใช่ใช่มันแค่50ทีนี้
ลองมาคุยค่าส่งกับแม่ค้า
ใช่ใช่เราจะส่งฟรีก็ไม่ได้
ส่งฟรีก็ไม่ได้นะครับ
<laughs> นะคะ
ส่งได้แต่แม่ค้าไม่ได้อะไรเพื่อน
ใช่ใช่ส่ง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
ค่าส่งก็70
มา
อันนี้
ใครที่อยากมารับเองที่ร้านนี่
เนี่ย50 บาท
จะเป็นแบบนี้นะกล้วยไม้
ต้นละ 50 นี่
ดอกเยอะเนาะแม่ค้าเนาะ
ดอกเยอะดอกทนด้วยนะคะนี้นะคะ
เอาไปปลูกตามต้นไม้เพื่อนนี่ใครที่มีต้นไม้
นี่แซม
หน้าบ้านเยอะๆเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้เขามีดอก
สวย50 บาทเองนะคะ
50 บาทนะครับนี่
เอาลวดซื้อลวดไปแขวนก็สวยนะคะ
อ๋อ
สีนี้ก็สวยค่ะ สวยมากนะคะ
หาไม่ได้แล้วนะ 50 บาทไว้นี่เนาะแม่ค้าเนาะ
50 บาทค่ะ50 บาท
ดอกเยอะมาก
ดอกเยอะมากดอกใหญ่ดอกทน
50 บาทนะครับ
ค่ะ ใส่ปุ๋ยเยอะๆโทรมาเนาะนะคะ
ถ้าใครอยากให้แม่ค้าส่งก็ลองโทรมาคุยแชทมาคุยนะผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะ ฝั่งนี้ได้แล้วอ่ะ
มาต่อไปก็จะเป็นเชลฟ์นี้นะครับ
เชลนี้เนาะ
ไม้มงคลก็จะเป็น
อ่ะเริ่มจากอ่ะนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เสน่ห์จันทร์
นี่ ประกายดาวนะครับ
ประกายดาวนะคะอันนี้ 2,500 บาทส่งฟรีค่ะ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากนะคะนี่เลี้ยงเองมานานแข็งแรงแล้วนะคะ
ต้นใหญ่จริงๆเพื่อนๆนี่ ยังไม่เคยทำอะไรกับรากเลยนะเพื่อนๆ
ค่ะใช่ค่ะ
เนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่
ยังไม่เคยแกะยังไม่เคยอะไรใช่ไหม
ยังไม่เคยใช่ใช่ค่ะนี่จะมีลูกออกมาแล้วนะคะเห็นไหมเนาะนี่ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ เท่าไหร่ไหมคะ
นี่อันนี้ 2,500 ค่ะ
2,500 บาทนะครับ
ค่ะ 2,500 บาทส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรี ส่งฟรีนะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะส่งฟรีใช่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น
ส่งฟรีหมดนะครับ
King of King เงินหนาสีทองต้นเล็กหาไม่ได้แล้วลูกค้าอยากได้ต้นเล็กแต่ไหมคะต้นเล็กหมด
ต้นเล็กในสวนหมด
ใช่หมดแล้วมีแต่ต้นไซส์นี้น่ะนะคะ
อันนี้มาใหญ่ขึ้นเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะใหญ่ขึ้นไหม 2,500 นะคะ
2,500 บาทนะครับ
อันเล็กหาไม่ได้แล้วนะคะหมดนะคะแม่ค้าก็ขายหมด <laughs> นะคะ
นี่ครับใบอ่อนของเขา
นี้ 2,500 สวย
2,500 บาทนะครับส่งฟรีนะครับเศษ
ใช่ค่ะส่งฟรีนี่มีอยู่ 3 กระถาง
เงินหนาสีทองหรือ King of King นะครับ
ค่ะหรือ King of King นะคะค่ะอันนี้อะไรนี่ขายหรือเปล่าเนี่ย
ขายไหม
ใครเอามาวาง
พ่อค้า ยังไม่ขาย
ขายไปเถอะ100
อ่ะ
เดียว
ชื่ออะไรเนี่ย
125 บาท
ชื่ออะไรครับ
โชคเข้าชั้น
ด่างไหมเนี่ย
แต่เขาบอกว่าด่างนะไม่รู้ยังไม่ขึ้นลายมันเลย
ไหนดูก่อน
นะด่างไหมเนาะ
ด่างไหมพ่อค้าขายไหมเนี่ย
เรียกดิ
ขายไหมเนี่ยพ่อค้า ไม่ขาย
อ๋อไม่ได้ขายเอาวางไว้ก่อน
อันนี้แจกฟรีเพื่อนๆไม่ขายไว้แจกฟรี
แจกฟรี ค่ะ
โทรมานะใครอยากได้แจกฟรีขอ
เอามาวาง เอามาวางไว้เห็นยัง
เอามาวางไว้
อ๋อไว้ขายแจกฟรี
ไม่ขายนะครับแจกฟรี
นะคะ
มา
อันนี้ 1,200 ค่ะ
เสน่ห์จันทร์สำริดนะครับ
ใช่ค่ะ 1,200
สวยงามนู่นเพื่อนนี่
ค่ะ
ใบเขา
แข็งแรงมาก
นี่แข็งแรงแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะนี่
นะคะ เป็นชินตาค่ะอันนี้เลี้ยงมันเลี้ยงเองนะคะเนี่ย
1,200 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีนะคะมี2กระถาง
มีแค่2 กระถางนะครับ
นี่ 2 กระถางนะคะ
เสน่ห์จันทร์สำริด
ใช่ค่ะอ่ะมีเสน่ห์จันทร์ขาวด้วย
ต่อไปนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะฟื้นแหละเพราะว่ามันได้มาใหม่นะคะอันนี้250 บาท นี่250
250 บาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใบก็จะเด้งขึ้นเพราะ
ค่ะ 250 ใช่ใช่เขาเพิ่งมา
เขาเพิ่งลงรถไฟมาเพื่อน
นะคะ เมารถนิดนึงเนาะค่ะ
เขาชอบนั่งรถไฟต้นนี้
นะคะ250 บาท50 บาท
250 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะนะคะนี่ลายจันนาค
นี่อะไรเนี่ย เสน่ห์จันทร์นาค
จันนาค จันนาคเอาไป150อ่ะ ส่งฟรี
150 บาทส่งฟรีนะครับมีหนึ่งกระถาง
หนึ่งกระถางเนาะ
นี่อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหน
นั่นแหละ
อันนี้ หน้าวัวใบ หูช้าง หน้าวัวใบ
เขามีดอกไหมครับ
ไม่มีดอกค่ะอันนี้เขาเลี้ยงใบมันจะใหญ่ใหญ่เหมือนพิโลหูช้างใหญ่ๆน่ะใช่ใช่เคยเห็นไหมคะ
โอ้นี่เพื่อน ใช่ไหม สวยงามมากตัวนี้เพื่อน
หน้าวัวใบเขาเรียกว่าหน้าวัวใบหูช้างนะคะ
นี่เพิ่งได้มาครั้งแรกเพื่อนเพราะผมเพิ่งเคย
ใช่ใช่ เพิ่งไปเจอมาเห็นที่ต้นใหญ่สวนแล้วแต่ไม่ได้
สวยไหม
ถ่ายรูปไว้ให้ดูด้วยสวยใบเขาเป็นเหมือนหูช้างเลยนะขึ้นมาน่ะสวยมากพี่
ต้นใหญ่สวย เพื่อนเคยเห็นหูช้างยัง
ใช่ค่ะแต่นี่เขาเรียกว่า หน้าวัวใบหน้าวัวใบค่ะ
หน้าวัวใบ
เนี่ย ใช่นะคะ
ใบจะใหญ่กว่านี้ได้ใช่ไหม
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยใหญ่เหมือนแบบพิโลหูช้างนะพี่นะคะ
โอ้น่าเอาไปปลูกเนาะ
ใหญ่ใหญ่ค่ะ
กี่บาทไหมคะ
อันนี้390 บาท
390 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะได้มาแค่4 กระถางเองหน้าวัวใบ
หน้าวัวใบ
สวยๆนะพี่นะ
สวยจริงเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะใช้เวลาอยู่นะคะเอาไปเลี้ยงเอานะพี่นะ
เอาไปเลี้ยงเอานะครับ
ค่ะใหญ่ขนาดนั้นพี่เขาขายกัน หลักหมื่นเลยนะ
หลักหมื่นนะครับ
ใช่ใหญ่เป็นหมื่น
ต้นนี้อยู่ที่
390 บาท
390 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะ อ่ะต่อไป
ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่เพื่อน
อันนี้ภูฉลุยักษ์มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่เนาะแต่หนูจำชื่อไม่ได้
ภาษาอังกฤษ
<laughs> ค่ะภาษาอังกฤษนะคะจำชื่อไม่ได้ค่ะง่ายๆคือภูฉลุยักษ์เนาะนะคะ
ใบเขาเนาะสวยเนาะไหมคะเนาะ
สวยมากนะคะนี่สวยมากอันนี้290
กี่บาทไหมคะ
บาทส่งฟรีค่ะ
290 บาทส่งฟรีนะครับ
นี่กำลังแทงมาอีกเนาะสวยอ่ะได้มาแค่4กระถางเอง
นี่ครับ สวยจริง ได้มาแค่4กระถางเองนะครับ
นี่ภูฉลุยักษ์นะคะอันนี้ชำรากเดินดีแล้วนะคะ
สวยงามเนาะไหมคะเนาะ
สวยงามมากนะคะเผื่อใคร
ใบก็เป็น
ตามหาอยู่นี่สวยนะคะ
นี่ครับ
น่ารัก นะคะต่อไปจะเป็น ซานาดูแค่ด่าง
ซันนาดูแค่ด่างนะครับ
ค่ะอันนี้390 บาทค่ะ
390 บาทเพื่อนๆนี่
ใช่นี่ซานาดูแค่ด่าง
สวยงามเหมือนกันเนาะตัวนี้เนาะ
390 บาทใช่ค่ะน่ารักดีนะคะ
เขามีความด่างนะครับ
ด่างเนาะ
นี่เราเห็นแล้วไอ้แดงๆนี่แหละสวย
Paint Lady
สวยเนาะตัวนี้
Paint Lady
ก้านแดงเพื่อนๆ
ใช่ Paint Lady 390ส่งฟรีค่ะ
เพนเลดี้ 390 บาทส่งฟรี
นี่ ค่ะ
สวยตรงก้านเพื่อนๆ
ใช่ดูก้านอันนี้แม่ค้ามัดแบบให้อย่างดีเลยเป็นทรงรูปร่าง
เนาะไหมคะเนาะ
สวยๆมัดให้
ก้านเขาเป็นสี ล่างใบนะครับดูเห็นไหม
ใช่นี่ค่ะ
มันเป็นสีแดงเนาะ
ค่ะเป็นพิโรเนาะอันนี้เนาะนะคะ
นี่ครับ
Paint Lady ค่ะ390 บาท
390 บาท
มี2กระถาง
มีแค่2กระถางนะครับเอามา 2กระถาง
ค่ะ 2กระถางนะคะ90 บาท
390 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ อันนี้180
ตัวนี้ชื่อ
Pink Princess ค่ะ
Pink Princess
ค่ะ
Pink Princess
180ค่ะ Pink Princess 180 บาทนะคะ
180 บาท ส่งฟรีนะครับ
ด่างแล้วนะคะเนี่ยค่ะส่งฟรีให้เนาะนะคะแล้วก็ เงินหนา
เงินหนา
เงินหนาเงินหนา
เงินหนาสวยนะมันคะเนาะ
เงินหนาใช่ค่ะ
ใบเขานะครับเพื่อนๆแต่สวยจริงกันนะ
380ส่งฟรีค่ะ
นี่ครับ สวยนะไหมคะเนาะ
สวยนี่ใบกลมเลยนะคะสวย
นี่ครับ
นะคะ
สวยจริงครับเงินหนา
ได้มา1 2 3ประมาณ8กระถางเนาะที่ว่างอยู่นะคะ
ได้มาไปกระถางครับเงินหนา 380 บาทส่งฟรีนะครับ
8 กระถางค่ะ 80 บาท ใช่ส่งฟรีให้ นะคะอันนี้จันทองนะคะ
เสน่ห์จันทอง หรือพัดโบกทองนะครับ
ทองนะคะ250ค่ะ
250 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่250 บาทส่งฟรี
นี่นะครับ
ปึ๊บมีอยู่3กระถางเนาะนะคะ
มี3กระถางกวัก
กวักดำว่าง1
ตอนนั้น
หมดแล้ว
มาเท่าไหร่
10กระถางอะ10กระถางแต่ต้นเนี้ยมันโดนทับมาหนูก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าได้ไปนี่มันทับต้นนี้มาแล้วมันหักใบเนี้ยมันหักไปครึ่งนึง
อ๋อ อ๋อนี่ที่ตัด
นี่ เนี่ยรอยตัดค่ะแต่ว่าถ้าใครรับได้ก็เอาไปก็ได้เนาะต้นนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขายอยู่เท่าไหร่นะ350 บาท
310 บาทส่งฟรีนะครับเพื่อนสวยนะเพื่อนเนาะ
ค่ะส่งฟรีให้นะคะ ทีนี้เราก็เลยไปเลือกมาอีกมันยังไม่เจอถูกใจไหมคะยังไม่สวย
ยังไม่เจอนะครับ
ก็เลยยังไม่เอามา
สวยนะเพื่อนเนี่ย
นะคะต่อไป
นี่นะครับมาต่อไปก็จะเป็นเคล
ด้านหลัง รอบเมื่อกี้ลูกค้าเหมาหมดเลยใช่กุมารไม่พอขายด้วย
กุมาร รอบนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
อันนี้มาใช้ใหญ่เลยนะคะเนี่ยใช่ใช่ค่ะ
เราไหมค้าเนาะ นี่ครับไซส์ใหญ่มากนะครับ
เบลเลอร์เลยอ่ะนะคะส่งฟรีให้นะคะอ่ะส่งฟรีให้ไปเลย
กุมารทอง
อ่ะกุมารทอง350 บาทส่งฟรีนะคะ
ไซส์ใหญ่มากนะไหมคะเนาะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์ ที่250มันไม่มีแล้วนะแม่ค้าก็เลยเอาได้ไซส์นี้มานะคะ350 บาทส่งฟรี
350 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีนะคะ
แต่ไซส์ใหญ่จริงกระถาง 11กระถาง 11ใช่ไหมคะ
สวยมากไม่มีตำหนิเลยนะคะ 11 นิ้วค่ะสวย สวยมากกุมารทอง
ต้นใหญ่จริงนี่เห็นไหม ดูจากรูปเอาเอง
หรือมูนไรท์เขาบอกหรือมูนไรท์นะคะสวยมากพี่เนี่ยกุมารทองนะคะ350
มู นไลท์
บาท
350 บาทนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นกุมารแดงหรือ Cherry Red นะคะใหญ่เหมือนกันสวยมากไซส์นี้น่ะ สวย
กี่บาทไหมคะ
350เหมือนกันค่ะ
350 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้พี่ใบเขา ใหญ่มากนะคะ
แต่ต้นใหญ่นะเพื่อนๆไม่ใช่ต้นเล็กนะนี่
ใหญ่ค่ะต้นใหญ่ค่ะแข็งแรงนะคะ นี่
มา
อ่ะ
กุมารดำ
กุมารดำ
กุมารดำคนซื้อเยอะมากเพื่อน
ใหญ่นี่ใหญ่ๆเลย
แต่ต้นใหญ่จริงยอมรับเพื่อนๆ
นะคะ อันนี้ 350 บาทเหมือนกันค่ะราคาเดียวกัน
350 บาทครับส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรีนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ อ่ะ 350เนาะนะกุมารทองกุมารแดงกุมารดำ
นี่นะครับ ราคาเท่ากันหมด
เท่ากัน350 บาทค่ะ
350 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
มาครับเชลนี้นะครับ
อ่ะเศรษฐี รวยทรัพย์
เศรษฐีรวยทรัพย์
ค่ะอันนี้อยู่ที่250 บาท
250 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีใบกลมนะคะนี่เศรษฐีรวยทรัพย์ใบกลมใช่สวย
ใบกลมก็สวยนะเหมือนกันเนาะ 250 บาท
50 บาทนะคะ
ไอ้
โคตรรวย
ตัวนี้สวยเนาะ
โคตรรวย280ค่ะ
ก้านนะครับจะเป็นม่วงๆแดงๆเพื่อน
นี่แบบนี้เลยนะคะโคตรรวย เอาไป280ส่งฟรีค่ะ
280 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ ยังไม่ไปเลยนะคะเนี่ย
พินนาค
พินนาคอึ๊บอ่ะ550ส่งฟรีค่ะ
550 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะต้นใหญ่นะคะใหญ่เบ้อเร่อ
พินนาค
นะคะพินนาคเลย
550 บาทส่งฟรีมี 2ต้นนะครับ 2 กระถาง
550 ส่งฟรี มีสองกับต้นนะคะไปดิเฟนไหมคะหรือไปไหนต่อ
นี่ครับ มา ไปนี่เลยครับ ไล่ตามเชลฟนะครับ
อ่ะดิเฟนเนาะ
มาครับสลับมาเป็นดิฟเฟนนะครับ
อันนี้ เป็นอโกแต่มันอยู่ตรงนี้น่ะ
อ่ะบอกราคาขายไปเลยครับ
ได้ไหม ค่ะอันนี้280ค่ะ
ต้นนี้280 บาทชื่อ
อันนี้รวยเงินนะ เขาบอกว่าต้นรวยเงิน
เขาบอกว่าเป็นต้นรวยเงิน
ต้นรวยเงินได้3ต้นในกระถางนะคะอันนี้280เอาไปเลยนะคะ
280 บาท
80 บาท
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มุกเลี่ยมทอง
กี่บาทไหมคะ
มุกเลี่ยมทองอันนี้300ค่ะ
300 บาทนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้ต้นใหญ่นะคะ
ส่งฟรีนะครับ
มุกเลี่ยมทองนะคะสไตล์ออกสีเงินเงินหน่อยนิดนึงนะคะ
นี่ครับ สวยงามครับตัวนี้
อันนี้ขายดี <laughs> เอาโกใหม่ตัวนี้อีกแล้วนะคะอันนี้กวักเงินเข้าบ้านค่ะ
กวักเงินเข้าบ้านนะครับ
300ค่ะ
300 บาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ตระกูลนี่อโกเนาะอันดิเฟน
ป่ะดิเฟ
ดิเฟนอยู่ตรงนู้น
นขายดีมากเพื่อน
ค่ะ อันนี้ยังไม่รู้ชื่อนะนี่300นะค่ะ
ไม่รู้ชื่อ300นะครับเพื่อนๆมีลูกแล้วนะเพื่อนนั่น
นี่ ใหญ่มาก อ่ะแข็งแรงมีลูกแล้วค่ะ
น้องไหมคะเนาะ
มีลูกจนแม่ค้าเลี้ยงจนลูกเต็มแล้วเนี่ย นะคะ
300 บาท
300 บาทเท่านั้นนะคะ
ส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรีแล้วก็ เม็ดเงิน
เม็ดเงินต้นใหญ่มากครับ
390 บาท
390 บาทส่งฟรีนะครับ
อ่ะแม่ค้าส่งฟรีให้ดูสูงบลูด
ต้นใหญ่เนาะไหมคะเนาะ
สูงเลยนะคะสวยด้วยนะคะ390ค่ะ
390 บาทส่งฟรีนะครับ
เม็ดเงิน
เม็ดเงิน
เม็ดเงินนะคะอ่ะเราก็จะไป
นะครับ อันนี้ล่ะ
อ๋ออันนี้เทพมงคล เป็นตระกูล ดิเฟนบาเกียนะอันนี้570ส่งอันนี้รวมส่งให้แล้วนะคะ
เทพมงคล
570 บาท
570 บาท
รวมส่ง
รวมส่งนะครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นกระถางใหญ่นะคะ15 นิ้วเลย
ส่งทางกระถางใหญ่นะครับ
ใช่อ่ะเอาอ่ะ
มานี่ ตัวนี้ของเรานะครับ
สวยมาก
สวย ถ้ามาวางรวมกันนี่สวยนะมาทานเนาะ
สวยเนาะนะคะนี่น่ารักสวยเลยนะคะอันนี้อ่ะแผ่บารมีก่อนเนาะอ่ะอันนี้แผ่บารมีนะคะ
นี่ครับ แผ่บารมีนะครับ
กระถาง15 นิ้วมี2ต้นในกระถางนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยไปวางปุ๊บสวยปั๊บเลยเนาะนะคะ
ใบเขาเด้งมากเนาะ
ใช่นะคะอันนี้อยู่ที่570 บาทค่ะ
570 บาทนะครับ
แผ่บารมี
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
570 บาทส่งทั้งกระถาง
อ่ะ ส่งทั้งกระถาง ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้แผ่บารมีแล้วอันนี้ก็จะเป็น หงเหินค่ะ
หงเหิน
หงเหินนะคะราคาเดียวกันค่ะ570 บาท
570 บาทครับ
ใช่570บาท
ลายใบมากเพื่อน
จ้ะกระถาง15 นิ้วนะคะอ่ะต่อไปอ่ะ อึ๊บ โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์นะครับ
อุดมทรัพย์ค่ะอุดมทรัพย์อุดมทรัพย์ซื่อๆอุดมทรัพย์เฉยๆนะคะก็ราคาเดียวกันค่ะ570
อุดมทรัพย์เฉยๆ
บาท มี2ต้นในกระถาง
570 บาท
ใช่ค่ะ570 บาท
มี2ต้นในหนึ่งกระถางเพื่อน
ค่ะ อุดมทรัพย์นะคะกระถาง15 นิ้วอึ๊บ
อุดมทรัพย์นะครับสวยงามแล้วนี่
ใช่ นะคะใช่ค่ะสวยมาก
ดิเฟน ดิเฟนก็สวยนะเพื่อน
ค่ะน่าจะครบแล้วน่ะเนาะ
นี่นะครับ
ครบไหมครบแหละ
มา
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็น ถ้าลงไม่ได้คลิปเดียวก็เป็น2คลิปเนาะ2 EP เนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายไปตัด
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็จะมาถ่ายเป็นอโกนิมา1คลิปนะครับใครที่สายอโกนิมานะครับ1คลิป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็น พวกโกศลนะครับแล้วก็ไม้มงคลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมา ไม้มงคลนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกุมารนะครับกุมารขายดีมากนะแม่ค้าเนาะ
กุมารกุมารใช่ใช่ขายดีค่ะ
และโกศลชุดนี้แม่ค้าไปเอามาเยอะมากเลยเยอะจริงๆเพื่อนๆ
เยอะมากค่ะ เพราะว่าลูกค้าแบบโทรมาสั่งตลอดเลย
โกศลนะครับ
ใช่โทรสั่งทุกวันมี
ไอตอนแรกจะมีแค่อยู่แค่เชลนี่เนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เขาเริ่มขยับไปแล้ว
อันนี้ต้องเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนใช่ใช่
แต่ สักพักเขาก็น่าจะไปข้างหลังติดกระแพงครับ
<laughs> ต้องไม่มีที่จะวางค่ะ
นี่ครับ
นะคะ
เต่าเวทัสเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่สวยมาก
นี่ครับ
นะคะสำหรับใครที่รอ
สวยจริงเนาะแม่ค้าเนาะ
จะมีต้นโกศล อุด รวยโชคเก้าชั้นด้วยนะแต่ยังมาไม่ถึงค่ะแม่ค้าสั่งไว้แล้วที่หายากๆราคาก็ไม่ได้แพงมาก
นี่ครับ
มีเต่ารัตนชัย
โอ้เตาระดับใช้ยิ่งสวยอีก
ค่ะแล้วก็มีอะไรล่ะ
นี่ครับ
มีโชคเก้าชั้น
และพวกไอ้ที่นี่ครับแม่ค้า
อ๋อ
ส่งบอกราคาเลยครับ
60 บาท อย่างนี้60 บาท
อย่างนี้60 บาทส่งได้เหมือนกัน
ส่งได้ค่ะ
ส่งได้นะเพื่อนๆนี่
ส่งได้นะคะ
แม่ค้าส่งไปแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่เคยส่ง
ส่งไปแล้วนะคะ กระถางแรก100 บาทแต่คืออันนี้คือรวมเขาส่งแล้วคืออันเดียวเนี่ยคือ100 บาทเนาะต้องมีค่าส่งด้วย
ถ้าใครสั่ง1 ชิ้น100 บาท
ใช่ค่ะชิ้นที่สอง
ถ้าสั่ง2 ชิ้นนะ
ก็เพิ่มไปอีก60 บาทไม่บวกเพิ่ม
เป็น160
ใช่ไม่บวกเพิ่มนะคะ
160ได้2กระถาง
ใช่ใช่160เนาะ
ไปหุ้นกันกับเพื่อน
ใช่นะคะ
แต่ส่วนมากเขาก็สั่งคู่นะแม่ค้าเนาะ
เนี่ยน่ารักดีนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะสั่งเป็นไปห้อย
สั่งเป็นคู่นะคะนี่160
ไปคู่เนาะ
บาทตกอันละ80 บาทเอง
นี่ครับ
ค่ะไม่แพง
160เพื่อนๆนี่
ค่ะ
มาขอดูต้นใหญ่หน่อยไอตัวใหญ่หน่อย
ต้นใหญ่ ต้นอ๋ออันนี้เป็นฟามิงโกร
ฟลามิงโก้เพื่อนนก
อันนี้ 450 บาทส่งค่ะ
อันนี้ก็ส่ง รวมส่ง
รวมส่งอ่ะรวมส่ง
450 บาท
ใช่ค่ะ450 บาท
เนี่ยฟลามิงโก้เพื่อน
ใช่ฟามิงโกรนะคะ
ตอนเนี้ยฤดูนกนะเพื่อนต้องมีติดไว้นะนกเขาชอบมาหากินเนาะ
<laughs> ดูนก <laughs> นี่เขาใหญ่ๆมากค่ะ
นี่
นะ
เห็นไหมนี่
นะคะเขาใหญ่ๆนะคะ
สวยงามนะครับ
สวยมากน่ารักชมพูชมพู
ไปห้อย ให้ลูกดูครับ
ค่ะ
ใครที่มีลูกน่ารักน่ารักก็ซื้อไปห้อย
ใครมีลูกนะคะ ค่ะใครไม่มีลูกก็เอาไปชมเองนะคะ
เด็ก เด็กชอบซื้อเนาะไหมคะเนาะเด็ก
เมื่อกี้เด็กร้องไห้ซื้อไป
เด็ก เดินมาชอบเอาแต่ไอตัวแขวนเมื่อ
ใช่ใช่
กี้เขามาซื้อหน้าร้าน
ใช่
นกแก้วก็
นกแก้วอันนี้ก็ราคาเท่ากันค่ะ
เท่าไหร่ครับ
450 บาท
450 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
รวมส่งให้ใช่ใช่ อ่ะ
มา
ตัวไหนอีกมีเยอะนะ
ก็ราคาก็เริ่มต้นประมาณนี้เนาะไหมคะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะมีไก่ มีอะไรอ่ะเยอะอยู่นะคะ
นี่ครับ กลมๆมานะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อมาเดี๋ยวแม่ค้าจะบอก
นี่ก็60เห็นไหม
อย่างนี้ก็ 60อันนี้ก็น่ารักนะเนาะ
นกน่ารัก ใช่นี่มีขอนไม้ด้วย
นี่ครับ
นี่ก็60 บาทน่ารักนะคะใช่ใช่ค่ะ60
60 บาทนะครับ
บาทเนาะ
รับหน้าร้านนะ60ถ้าส่งก็ 100 ตัวต่อไปก็
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
60 บาทนะครับ คลิปนี้หมดยังไหมคะ
อ่ะ หมดแล้วแหละน่าคิดว่าจะหมดแล้วนะคะ
หมดแล้วเนาะคลิปนี้ก็ พามา ซับสวีพันไม้ ประมาณ1 อาทิตย์ แม่ค้าก็จะไปเอาต้นไม้มานะครับ
ใช่ค่ะ
ไม้ใหม่ๆ อาทิตย์ละ1 ครั้งหรือประมาณ2 ครั้ง
ใช่
ถ้าเพื่อนสังเกตดูก็จะเป็นต้นไม้ ใหม่ๆมานะครับก็จะมาเพิ่ม นะครับอันเก่าก็ขายไปอันใหม่ก็กลับมาแทนนะครับ
อันนี้ก็ขายนะคะเนี่ย
ตอนนี้อย่างแบบนี้กี่บาทครับ
ลืม นี้ทองนพคุณอันนี้300ค่ะ
ทองนพคุณ300นะครับ
ค่ะโอ้นี่ลืมนะเนี่ยลืมขายไม่ขายละ
กี่บาท
วาสนาอินโดอันนี้พนักงานปลูกให้เรียบร้อยแล้ว
เก็บไว้
<laughs> ค่ะเก็บไว้
หน้าร้านเนาะ
ค่ะใช่
นี่นะครับ
ค่ะ
โอเคคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนเนาะแม่ค้าเนาะ
นะคะ ค่ะ นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะที่สนับสนุนร้านทรัพย์ทวีพันไม้ของเราตลอดมานะคะขอบคุณค่ะ
ส่ง ทั่วประเทศไทยนะครับ
ค่ะทั่วประเทศไทยค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ